เปิดสถิติวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในศึกลูกยางเนชั่นลีกทั้ง 6 ครั้งที่ผ่านมา เปิดฉากอย่างเป็นทางการสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025 เวียน 2025 ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 4 มิถุนายน วันที่ 27 กรกฎาคม 2568 โดยในครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่ 6 ที่มีการจัดการแข่งขันหลังจากที่สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB ได้ผุดรายการใหญ่ขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อปี 2018ซึ่งที่ผ่านมาทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยได้สิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันรายการนี้ทุกครั้ง และถือเป็นที่กล่าวถึงไปทั่วโลกกับผลงานที่ผ่านมา เราลองไปดูผลงานของทัพนักตบสาวทีมชาติไทยที่ผ่านมาในรายการวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกกันว่าเป็นอย่างไร ผลงานของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในศึกเนชั่นลีกที่ผ่านมา 2018 ชนะ 2 แพ้ 13 จบอันดับที่ 15 2019 ชนะ 5 แพ้ 10 จบอันดับที่ 12 2020 ไม่จัดการแข่งขันเนื่องจากโควิด 2021 ชนะ 2 แพ้ 13 จบอันดับที่ 16 2022 ชนะ 5 แพ้ 7 จบอันดับที่ 8 2023 ชนะ 2 แพ้ 10 จบอันดับที่ 14 2024 ชนะ 3 แพ้ 9 จบอันดับที่ 13